การแต่งกายในเรื่องของการฝึกปฏิบัติท่าทำความเคารพอย่างนี้นะคะเพราะว่า
พี่น้องประชาชนพี่น้องที่อยู่ได้รับการช่วยเหลือจากจิตอาสาทุกท่าน
ครับเรียนเชิญครับ
ต้องชื่นชมว่า ทุกท่านทั้งหลายเนี่ยมีระเบียบวินัยมีความเข้มแข็งมีน้ำจิตน้ำใจที่เป็นภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนา ไม่ว่าจะ
ทุกท่านนะท่านปลัด นะครับท่าน แล้วก็ท่านรองนายก
เนี่ยเกิด ทางหมวกก็ต้องชี้แจงเผื่อว่าทุกฝีมือก็เลยไม่สามารถที่จะมอบให้ทุกท่านที่ไปลงทะเบียนสมัครจิตอาสาไว้ได้นะคะทางคุณพันธการนะคะที่จัดฝึกอบรม จิตอาสาราชวังนะคะจัดขึ้นนะคะที่เขาก็ได้มาต่อยอดในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีมีการ ฝึกเราช่วย ไปในเรื่องของการรับพระราชทานสิ่งของจากพระบรมฉายาลักษณ์นะคะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของอำเภอบางละมุงเนี่ยเป็นจิตอาสาที่มีความเข้มแข็งมากเมื่อวันในพิธีทุกๆอยู่หน่วยราชการไปสมัครจิตอาสาเวลามีกิจกรรมเราก็ออกไปตามหน้าที่ของเรากับพี่น้องจิตอาสาที่
พี่กินขายได้ไหม
ที่มาในวันนี้ผมก็ มีหมวกมีเสื้อเหมือนท่านนี่แหละครับ
เราได้ยินบ่อยๆเราได้ยินอยู่แล้วสืบสานรักษาและต่อยอดแล้วความหมายมันคืออะไร สืบสานก็คือ
สวัสดีครับ ผม ท่านรอง
วันนี้อสมมาหลายท่านประธานอสมก็อยู่เมื่อสักครู่พี่สมชายก็บอกไปแล้วว่าเราเข้าถึงและพัฒนา โดยพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบอกว่าสิ่งแรกเลยที่จะต้องทำให้ประสบนิกร